ขณะที่เวทีกลางของงานวันส้มโอและของดีอำเภอลาดยาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอลาดยาว ได้จัดการประกวดส้มตำลีลาสะบัดเอวแซ่บแซ่บโดยมีนางสาวสุวัชรีศรีกัมพีเป็นประธานมอบรางวัล สำหรับการจัดประกวดส้มตำลีลาสะบัดเอวแซ่บแซ่บจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอาหารอีสานเพราะส้มตำเป็นอาหารประจำพื้นเมืองและยังเป็นอาหารประจำชาติของประเทศไทยที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งการประกวดส้มตำลีลาสะบัดเอวแซ่บแซ่บรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมตำบลหนองยาวรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ทีมตำบลบ้านไร่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ตำบลวังม้าและรางวัลชมเชยได้แก่ตำบลลาดยาว